สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนำนะครับพบกับผมครับฟิล์มรถไถซิ่งครับ มื้อนี้บ่ได้พาไปเมืองรถไถดอกครับพี่น้องรถไถเบิดงานแล้วจอดแล้วครับ มื้อนี้สิพามาเมืองคอกงัวนะครับ สำหรับผู้ใดที่อยากเฮ็ดคอกงัวนะครับ หรืออยากเลี้ยงงัวนะครับมือใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นคอกนะครับคอกอันนี้ก็บ่ได้ซื้อใหม่ดอกนะครับ เสาต้นนี้ก็เป็นเสา อ่าเทิบไปเครื่องอัดฟางนะครับ แต่ว่าเครื่องอัดฟางเอามาไว้พี่แล้วนะครับเลยบ่ได้อันนั้นนะครับเลยม้างออกนะครับ เลยเอามามาเฮ็ดคอกงัวนะครับ อ่ะเสา เสาสามต้น เสาทางนี้สามต้นทางนี้สามต้นครับรวมทั้งเบิดหกต้นครับเสา เสาหกต้นหมู่นี้ก็เป็นเสานั่นธรรมดาครับตัวนี้ ธรรมดา ส่วนสูงกะ ทางนี้ก็อยู่สองเมตร แปดสิบ ทางนี้ก็อยู่สองเมตรห้าสิบครับ ทางลงไปก็เหลือทางนี้เหลืออยู่สองสองเมตรทางนี้เหลืออยู่ อ่า สองเมตรสามสิบครับ เฮ็ดทรงอ่า อิหยังเขาเอิ้นทรงโมเดิร์นติครับพี่น้องหรือทรงหยังผมก็บ่รู้คือกัน ก็ความกว้าง ความความความกว้างอ่า จากเสานั้นไปหาหม้องนั้นนะครับอ่าอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบ แล้วก็ ความยาว มาฮอดเสานี้นะครับจากเสานั้นมาฮอดเสานี้อยู่ห้าเมตรนะครับ ก็ บ่ได้ใช้หยังหลายนะครับก็เฮ็ดแบบ ราคาประหยัดนะครับสำหรับผู้ใดที่อยากเลี้ยงงัวนะครับสิเลี้ยงตัวเดียวนี่นะครับก็เอาสูตรนี้ไปใช้ได้ครับ ห้างก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็ อ๋อนั่น สิอยู่ประมาณนี้ ก็ กางมุ้งพร้อมครับ กางมุ้งพร้อม อ่า ยุงยังบ่เข้าครับแต่ว่าก็ ก็ก็ไคกว่าบ่กางครับกางมุ้งกับบ่กางมุ้ง ไคกว่าบ่กางครับ จากแต่กี้นี่โอ้บักหลายครับพี่น้อง งัวแม่นี่ก็ ซื้อมาราคาสี่หมื่น สี่หมื่นบาทครับ พอซื้อบ่บุพี่น้อง แต่ว่าหั้งแคะแคะเดะครับพี่น้อง ผู้ใดมีวิธี เฮ็ดให้งัวบ่แคระก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับ แคะแคะครับ เนาะคุณ เฮ้ย อ่า ผมก็เมี้ยน อ่า ขี้ขี้ออกตลอดนะครับ ขี้ออกตลอด บ่มีหยังหลายดอกนะครับพี่น้องก็ มาเว้าอันนี้สู่กันฟังนะครับ ก็ ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้านะครับ ยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าผมก็สิให้ รำนะครับ รำสามถ้วยนะครับ ยาม ยามเช้าสามถ้วย ยามแลงสองถ้วยนะครับ ให้ใส่น้ำใส่เกลือนะครับ เฮ็ดเป็นน้ำคือจั่งเราเฮ็ด อ่า อั่น อ่า ป่นปลานี่นะครับ เฮ็ดให้มันกินนะครับ มันก็กินยุบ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  คัน เราบ่ตีตัวนี้นะครับ เวลาเขามากินฟางนะครับ เขาสิซาก เขาสิดึงลงครับ แต่ปานนั้นเขายังดึงลงอยู่ครับ นะครับ อยู่จั่งซี้เฟียงเขาก็ซากลงแหน่อยู่นะครับ เฮ็ดจั่งซี้นะครับ อันนี้เป็นเลี้ยงวัวขังคอกนะครับ บ่ได้ปล่อยนะครับ ลองเอาออกมาเบิ่งแล้ว มัน มันเต้นนะครับ มันแคะ มันเต้น มันบ่อยู่นะ ทางนั้นก็จะเป็นหญ้าหวานครับ หญ้าหวานอิสราเอล ตัวนั้นก็จะเป็นคอกควาย คอกควายนะครับ ทางนั้น นั่นก็เป็น <laughs> เล้า ทางใต้ก็เป็นคอกไก่นะครับ <laughs> อยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง อยู่แบบพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว สำหรับผู้ เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่ ให้แหน่เด้อครับเด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ นี่นะครับ เขาก็นอนอยู่จั่งซี้นะครับ งัว เย็นสบายนะครับ ปลอดภัยจากโรคนะครับ สำหรับควายก็นอนอยู่นั่นนะครับ ควาย ควายนอนอยู่นั่น ช่องตัวนี้ผมก็เฮ็ดไว้นะครับ เขาเอิ้นซองติครับหรือหยังบุ ผมก็เฮ็ดไว้ ไว้ท่า เอาควายเข้าไปอาบน้ำ เช็ดให้ ยามนั้นก็เอางัวออกมาเช็ดนะครับ มันจั่ง เช็ดง่าย มันจั่งบ่ดีด มันจั่งบ่เตะเรานะครับงัว ผู้ใดสิเฮ็ดก็เฮ็ดไว้ครับ บ่เสียประโยชน์ดอก มีแต่ได้ประโยชน์นั่นล่ะ นะครับ ผมก็ใช้ไม้กันสั่นบ่ทันได้เป็นปานใดดอก ยังจุดจุดกัดกัดอยู่ครับพี่น้อง แม่นี่นะครับ แม่นี่สมเก้าเจริญไว้นะครับ ใกล้ออกแล้วละ แล้วละเนาะครับเนาะ แม่นี่ ใกล้ออกแล้วแล้ว ควายก็นอนอยู่จั่งซี้นะครับ ตัวนั้นก็กินหญ้ากินเฟียงไปนะครับ เลี้ยงควายแบบใหม่ เลี้ยงง่ายง่ายครับ เราบ่มีสระเราก็ ยามเที่ยงเราก็ฉีดน้ำให้มัน ก่อนสิเอาเข้าคอกยามมื้อแลงเราสิฉีดให้มัน เราก็เก็บขี้เก็บนั่นมันออกแล้วครับ ทำความสะอาดคอกออก ลุกแล้ว ดอกคูณลุกแล้ว นะครับ เพิ่นตื่นนะครับ เพิ่นแคะบักคักนะครับ บ่เชื่องนะครับ นั่น โคตรเชื่องเลยนะครับ ตื่นไวครับ ตกใจไว เป็นจั่งใดบุ งัวก็เลยนะครับพี่น้อง ครับบ่มีหยังให้เบิ่งหลายนะครับ มีอยู่ประมาณนี้ รถไถก็จอดแล้วนะครับ ข้าวก็บ่งามดอกครับ แล้งแล้งครับพี่น้องปีนี้ ทางอำเภอวาปี จังหวัดมหาสารคาม แล้งบักคักครับ แต่ว่าผู้ใดเพิ่นนาติดห้วยติดหนอง มีบาดาลเพิ่นก็สิบ่แล้งดอกนะครับ เพิ่นก็สิได้กินข้าวอยู่ แต่ว่าปีนี้ผมว่าบ่ได้กินแท้แท้ละแล้งคักปีนี้ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ